ออกมาเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ก็เลยก็เข้าใจเลยโอ้รหัสชีวิตเนี่ยไม่ธรรมดานะสามารถนะคนที่จะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องมีวิญญาณครูบาอาจารย์กูรูอยู่แล้วในนี้นะแล้วก็เลยบางทีเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราต้องเอาไปทดสอบนะเรามีครูบาอาจารย์เราใคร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 เราไปถอดดูโอ้ทำไมหลวงพ่อเมื่อก่อนทำไมหลวงพ่อมีครอบครัวมีอะไรปุ๊บทำไมหลวงพ่อไม่อยู่ในเขาอ๋อพอดีอ๋อมันเป็นเลข9เลข9เนี่ยอ๋อสงสัยมันเป็นรหัสยิ่งจะไปดูพระเนี่ยนะบางทีจะมาเคยดูเนี่ยบางคนไม่เป็นพระดูไปดูไปโอ้โหบวชเป็นพระเลยแต่บางคนเป็นพระแล้วดูดูไปสึกมาเป็นโยมเลย <laughs> บางทีก็เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะบางที
นี่ขวามือผมนี่ขวามือผมนี่
นะ บอกมือเนี่ย
ขวามือผมนี่
มันมีทั้งสองงานสองงานสองงานนะบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้องไปดูอีกที39123นี่ก็เป็นครูเป็นครูบาอาจารย์แต่ว่าแค่สอนธรรมนักเทศนักพูดนักอะไรนะเป็นคุณครูเป็นครูบาอาจารย์แบบว่าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็น19101เนี่ยเกจิอาจารย์ดังเลยนะเหมือนกันถ้าเราเกิดวันที่19นะพวกนี้ก็ไม่ธรรมดาล่าสุดเนี่ยมีเด็กมาอันนี้มีคนพามาวันนั้นมารถตู้มาจากกรุงเทพ มาถอดรหัสก็ได้19101และปีลบนะ101แต่ไม่เห็นเด็กปุ๊บเนี่ยโอ้โหเด็กนี่ฉลาดมากๆเลยนะไม่ธรรมดานะแต่มาเลยบอกว่าโอ้โหเด็กคนเนี้ยกำลังจะไปเรียนต่างประเทศไปเรียนสายบริหารธุรกิจเนี่ยครอบครัวก็จะยกให้กมาเป็นผู้นำบริการบริหารครอบครัวส่วนมากถ้า19101เนี่ยถ้าอย่างกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะตอนที่ท่าน โหรหรือว่าพราหมณ์ทำนายหรือว่าถ้าเป็นอะไรนะมีองค์หนึ่งโกธัญญะอะไรคำทำนายว่าอะไรอันนี้ต้องเป็นศาสดาเอกของโลกเลย พอฟันธงเลย 100% 1,000,000% เห็นไหมพอ ปุ๊บเห็นไหม แต่พออะไรนะฟันธงปุ๊บร้องห่มร้องไห้เขาก็งงอ้าวคุณไม่ดีใจอ่ะที่อาจจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกเลยคุณไม่ดีใจ
พ่อไม่ชอบ
แต่ตอนนั้นอ่ะ อันนี้ขวบหนึ่งนะแต่ตอนนี้อายุ70-80แกไม่ทันอ่ะพุทธแกพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพุทธเจ้าเนี่ยแกตายไปซะก่อนละอ๋อก็เลยเสียดายยังเลยไม่ได้มาในยุคพุทธเจ้าเลยร้องห่มร้องไห้เลยนะก็ ถ้าเป็นคนทางโลกก็คือว่ามีแต่คนทางโลกถ้าเป็นทางโลกก็เป็นระดับกษัตริย์สูงที่สุด เหมือนกันอันเนี้ย19101เนี่ยมันจะเป็นรหัสที่ว่าเป็น number one เลยเป็นกูรูเป็นอาจารย์คนเลยอะไร อาตมาเลยชอบใช้คำว่าอะไรสถาบัน19101นะเพราะอะไรความเป็นมาก็มาจากอันนี้แหละนะเป็น coaching นะเป็นโค้ชเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณยุคใหม่นะ แล้วก็เวลาเราจะไปเจออะไรนะเจอใครนะ เจอ เจอถอดรหัสชีวิตอ่ะจะเจอเลขนี้บ่อยมากเลยคนมาหาเราเนี่ยนะ10 คนเนี่ยบางที 7-8 คนนี่มีรหัสเนี่ยตกมาเนี่ยปีนี้บวกได้19101 101ก็จะมาหาเรามาถามเราว่าเอ๊ะไปยังไงทิศทางชีวิตแนวทางชีวิตยังไงอะไรทำนองนี้นะโอเคตอนนี้5 โมงแล้วโอ้เรารู้สึกว่าตะวันมันช่าอยู่นะไปเดินก็ร้อนนะอ้าว
เรียนต่อครับ
เรียนต่อใช่ไหมเพราะว่าเรียนนี้เราไม่ไปนะ
อาจารย์ครับผมมีคำถามครับ ถ้าอย่างบางคนเนี่ยไม่มีเลขสมมุติว่า เขาไม่มีเลขเท่าแก่อยู่ในดวงชีวิตอะครับแต่ว่าปีนั้นหรือเดือนนั้นนะครับที่เป็นจังหวะชีวิตของเขาคำนวณออกมาตามตารางแล้วมันตกแล้วได้เลข8นะครับ
ได้8 ก็ปีนั้นเป็นเท่าแก่เลยหรือว่าไง
อ๋อก็คือเป็นชั่วคราวอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ที่จริง บางที เลขเท่าแก่เนี่ยที่ออกมาใช่ไหมแล้วบางทีเราก็ต้องดูวัยนะวัยช่วงกลางคนด้วยช่วง บั้นปลายชีวิตด้วยก็ได้มาดูช่วงเนี้ยช่วงที่อยู่ข้างล่างเห็นไหม
ครับ
ช่วงพวกนี้เห็นไหมอย่างกับหลวงพ่อเห็นไหมทำไมหลวงพ่อไปที่หลวงพ่อบวชมานานทำไมหลวงพ่อไม่อยากจะอยู่ในนี่ละเอาพอดีขึ้นมันคือเราเขาต้องเลข8เนี่ยต้องไปแข่งขันต้องไปเป็นทำธุรกิจต้องไปทำอะไรมันอาจจะออกมาช่วงนี้ หรือว่าเนี่ย28101เห็นไหมเนี่ยกับของเราเห็นไหมเห็นไหมเลข8มันจะโผล่มาแต่นี้เห็นไหม เนี่ยคือว่ามันก็จะออกมาช่วงวัยกลางคนวัยชราวัยอะไรเนี่ย
ขออนุญาตครับคือถ้าเกิดบางคนที่ไม่มีเลข8อยู่เลยครับแต่ว่า
ไม่มีเลยใช่ไหม
จังหวะชีวิตเขาที่เอามาคำนวณตามตารางแล้วอะมันมีเลข8มีอะไรเงี้ยครับก็คือ
ก็ได้
มีโอกาสที่จะได้เงินในช่วงนั้น
ใช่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 
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราว่ารหัสฟ้ารหัสดินสมมติอาตมาเนี่ยไม่เป็นเท่าแก่แต่พอดีอาตมาไปอยู่อเมริกาปุ๊บโอ้โห อาตมาเอาปีอเมริกาใส่ปุ๊บโอ้โหอาตมาเป็นเท่าแก่อะไรตรงนั้นมันจะเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็ไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยคนไทยเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นลูกน้องเป็นพนักงานพอดีไปแต่งงานกับเจ้าสัวฝรั่งคนรวยๆปุ๊บอ้าวเขาเปิดร้านเปิดอะไรนวดให้ปุ๊บเป็นเท่าแก่เลยเป็นผู้จัดการร้านเลยเป็นอะไรร้านเลยก็มีเยอะเหมือนกันนะไปเนี่ยเราเปิดร้านอาหารเปิดอะไรเนี่ยเพราะว่าบางทีมันอยู่ที่ว่า
อ๋อ
อะไรนะการเวลาสถานที่นะมันคนเนี่ยชีวิตเราอยู่เมืองไทยเราแน่โอ้โหไม่แน่อาจจะ เป็นลูกน้องเป็นอะไรเป็นพนักงานเป็นอะไรแต่พอไปต่างประเทศอาจจะเป็นเท่าแก่ได้เนี่ยบางครั้งมันมีภาษิตคำหนึ่งว่าคนไม้ล้ม ข้ามได้คนล้มอย่าข้ามเรามาดูถูกคนเนี่ยอุ้ยหน้าตาอย่างกับอะไรนะคุณเสน่ห์เนี่ยเป็นเท่าแก่ไม่ได้ละเป็นแต่ลูกน้องนะเรามองดูอ้าวอยู่มาวันหนึ่งโอ้โหไปเปลี่ยนทรงผมแต่งสูทแต่งอะไรไม่แต่งชุดปฏิบัติธรรมนะใส่สูทผมไม่ท้ายปุ๊บเดินมาเอ๊ะอันนี้ใครไหมเราเห็นคลิปบ่อยๆไหมบางทีเท่าแก่มันจะปลอมตัวหลอกๆไปว่าทำเป็นอันนี้มันจะรับลูกจ้างจะรับพนักงานจะถ่ายเอาอะไรอสังหาริมทรัพย์บริหารให้คนมาเขาทำเป็นตัวจนไปขอทงขอทานมาดูว่ามันทำงานดูพนักงานนี้เป็นยังไงบ้างพอมาปุ๊บอ้าวที่ไหนได้พอ ขโมยเงินบ้างอะไรบ้างคลิปที่จีนเขาทำหรือว่าเนี่ยเขาทำเนี่ยเห็นเราเห็นเยอะไหมพอไปแต่งตัวปุ๊บไปนั่งห้องออฟฟิศไปปุ๊บอ้าวไอ้โดนนั่นก็เดินเข้ามาเฮ้ย คนนี้มันคุ้นๆว่าอ้าวคนนี้ไม่เป็นคนนี้ไม่เป็นมันเอาคน ที่สามโอ้คนนี้มีจิตใจเมตตานะคลิปมันก็ทำให้ดีนะข้อคิดดีนะแต่มาเห็นนะนี่ที่บอกว่าคนล้ม ไม้ล้มอย่าข้ามไม่ใช่ไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าข้ามเนี่ยเราอย่าไปดูถูกคนเพราะว่าสักวันหนึ่งนะโอ้โหเขามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่มันมีสมัยพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าดูถูกแล้วอย่าอะไรนะ 3-4 อย่างไว้หนึ่งอย่าประมาทไม้ขีดไฟเนี่ยเล็กนิดเดียวแต่ถ้ามันชุบ ป่าทั้งป่าไหม้วอดเลยว่าตึกทั้งหลังบ้านทั้งหลังไปหมดเลยแล้วก็อย่าประมาทงูอะไรนะ
งูก็ตัวเล็ก
เล็กมันอะไรนะ
ก็กัดคนตายได้
มันกัดปุ๊บโหไม่มียาแก้ปุ๊บตายได้นะไม้ขีดไฟหัวเล็กงูตัวเล็กแล้วก็อะไรแล้วสามเณรน้อยโอ้ยเณรเนี่ยทำไมน้อยจังเลย หลวงพี่เนี่ยอายุน้อยจังเลยอย่าประมาท เณรน้อยเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นอรหันต์ได้เยอะมากเลยหลายคนเลยนะสำเร็จบรรลุอรหันต์ก่อนพระอีกก็มีเพราะว่าท่านมีญาณมีอะไรเก่าปุ๊บสุดท้ายแม้แต่พระอานนท์เห็นไหมโอ้พระอานนท์เนี่ยอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าจนปรินิพพานอะไรยังไม่บรรลุอรหันต์สุดท้ายพระเจ้าเลยบอกว่าอ๋อให้ไปเรียนกับสามเณรนะพอไปเรียนปุ๊บสามเณรสอนปุ๊บบรรลุธรรมทันทีเลยนะต่อไปแล้วก็อะไรนะสามเณรน้อย
กษัตริย์องค์น้อย
กษัตริย์องค์น้อย
ก็ประหารคนได้
อย่าดูถูกว่ากษัตริย์น้อยนะอันนี้นะแต่ต่อไปปุ๊บอะไรขึ้นบัลลังก์ปุ๊บโอ้โหสามารถสั่งตัดคอเราได้เลยเนี่ยอย่าดูถูกเนี่ยนะ โอเคนะอันนี้ก็5 โมงละเอามีอะไรถามอีกไหมโกตุ้ยจะใส่เสื้อมาข้างหน้าแล้วแต่งตัวหล่อแล้ว ให้โกตุ้ยสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะได้กินข้าวกินปลากินน้ำอะไรกันแล้วก็จะได้ไป ดู เดินเที่ยวอย่าจะไปดึก ที่จริงวันนี้พอแล้วพรุ่งนี้เราก็ขึ้น5ช่วงแล้วที่จริงเมื่อกี้อะไรนะพรุ่งนี้เราก็สรุปไปหมดละ3กายจิตวิญญาณแล้วก็ไปหมดถือว่าเราเรียนเร็วมากเลยนะ
อาจารย์ครับผมอยากทราบ เลขตอนนี้เราเรียนเลขที่ทับด้วย9อะไรเงี้ยทับด้วย8อะไรเงี้ยอยากเรียน7 6 5 4 3 2 1บ้างครับว่ามันมีความหมายว่ายังไง
อยากรู้คำอ
ฮะ
ธิบาย 07
ครับ
16 16ได้7
ยัง
25ได้7
ครับ
จะเอาอย่างนั้นด้วยอ่ะโอ้ย
34ได้ 7
ครับ
ที่จริงได้เดี๋ยวมันมีตอนที่เราไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยนึงเพิ่มอีกนะตอนเช้าเรามีเลขอะไรนะ เลขดับเบิลเนี่ย1 1 2 2 2 4 3 3 6 4 3 6 4 4 8 2 1ใช่101เราพูดแล้วใช่ไหมเราพูด202อีกทีหนึ่งอันนี้เลขเต็ม303 404 404 404เลขเต็มเนี่ยกับเลขอะไรนะ112 224 336เนี่ยนะ448เนี่ยนะพวกนี้ก็คล้ายๆกันนะเลขพวกนี้ก็คล้ายๆกันแต่เลขพวกนี้โอกาสบรรลุธรรมไวกว่าเพื่อน บรรลุธรรมเร็วเจอปุ๊บบรรลุธรรมปุ๊บอะไรพระเจ้าฟังธรรมะหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเทศปุ๊บบรรลุธรรมเลยแต่ไอ้พวกเนี้ยมันมีอะไรนะ มีเลขศูนย์ตรงกลางเนี่ย มันต้องเขาว่าเอหิปัสสิโกเป็นปัจจตังมันต้องไปพิสูจน์ดูก่อนมันถึงจะเชื่อที่ว่ากาลามาสูตรเนี่ยบอกว่าอย่าเชื่อนะฉันเป็นครูคนอย่าเชื่อฟังตามกันมาอย่าเชื่อเห็นตาอย่าเชื่อหนังสืออย่าเชื่อตำราอย่าเชื่อโน่นเชื่อนี่ เนี่ยที่ว่ากาลามาสูตรเนี่ยอย่าเชื่ออย่าเชื่อไอ้พวกเลขสามเนี่ย มันคือว่าน่าจะเป็นอะไรนะเป็นเผ่ากาลามาสูตรอ่ะพวกเนี้ยเขาฝังชิปไปแล้วห้ามเชื่อบางคนที่ไปฟังหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยคุณเนี่ยต้องฟังฉันอย่างเดียวคุณเนี่ยเป็นลูกศิษย์ฉันอย่างเดียวห้ามไปรับครูอื่นอื่นไอเราก็เลยไม่กล้าไปรับครูอื่นไม่กล้าไปเรียนวิชาอื่นเหมือนกับโหราศาสตร์เนี่ยอาตมาก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าฟังแหลวฝานซื่อสิ้นหรือว่าอะไรนะ แหลวฝานอะไรนะที่อะไรนะเขาอะไรนะการทำนายโงเ่เฮงเนี่ยมาแบบว่าตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เป็นสามเณรฟังจนแบบว่าสมองเราเนี่ยไม่เชื่อเลยพวกโหราศาสตร์พวกเลยฟันธงไปไม่เชื่อสุดท้ายไม่รู้เอาไปมาไม่เชื่อเราต้องมายอมรับเป็นครูไปตอนอาจารย์สอนเองเลยก็งงๆเหมือนกันนะยังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาเป็นครูสอนอะไรนะถอดรหัสชีวิตอะไรอะไรนะ เห็นไหม
ก่อสร้างด้วยใช่ไหมอาจารย์
202 ก็ที่จริงโคทูตก็พูดไปแล้ว303พวกเนี้ยมันต้องใช้เวลาถ้ามันได้ระเบิดมาเหมือนกันของอาตมาเนี่ย303มันควรระเบิดนี่อาตมาใช้เวลาเกือบ36ปีนะเนี่ย กว่าจะระเบิดอ่ะกว่าอาตมาจะมาแบบว่า อะไรนะคอเปิดหรือว่าพูด เนี่ยเพิ่งมา36ปีมันช้ามากแต่บางคนเพื่อพระเพื่อนอาตมาเนี่ยโอ้เทศเป็นตั้งแต่อายุ20กว่า30กว่าอะไรกว่าแล้ว10กว่าก็มีพระเพื่อนนะเนี่ยแต่คนเทศเก่งๆอะไรเก่งๆนะซึกหมดละตอนนั้นนะมีพระเพื่อนอาตมาอยู่ชื่อจางจิมาเลเซียว่า อาจารย์ถนอมเนี่ยอะไรเนี่ยนวดผู้หญิงจับผู้หญิงอะไรเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไม่นานนะสึกแต่มันก็ยิ้ม <laughs> แล้วก็ไม่ว่าอะไรอีก2ปีอ้าวท่านสึกไปแล้วอ่ะเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปหัวเราะท่านเนี่ยบางทีเราก็มันเวลามันพิสูจน์ระยะทางพิสูจน์ม้าเวลาพิสูจน์คนนะเราก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละเอาคนที่หัวเราะอาตมานี่ว่าอาตมาไม่รอดไม่รอดนะตอนนี้สึกเกลี้ยงหมดละเหลืออาตมาคนเดียวนะนี่แหละบางทีอย่าไปหัวเราะเขาอย่าไปยิ้มใส่เขาเนี่ยบางที404พวกนี้เหมือนกันเราไปเจอรหัสพวกนี้นะถ้า มันได้ระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะโอ้โหแบบว่ามันทำอะไรเนี่ยแบบว่าอลังการมากนะหนึ่งเมื่อกี้สมมติว่า167พวกนี้เป็นไงบ้างอ่ะ1960เนี่ยไหมจะ1960เป็น167ใช่ไหมพวกนี้ก็เรียนจนเข้าตรงแก่นแล้วต้องเนี่ยเรื่องสุขภาพอันนี้ มีเลขอะไรอ่ะเราอยากถามเลขอะไร
พวกที่ลงท้ายด้วยเลข7ใช่ไหมครับ
เลข7นะเลข7อ่ะ167แล้วก็1อะไรนะ
257
257 257 347ใช่ไหม
347 437
437
ใช่
ก็โอเคเลข7พวกนี้ทำไมถึงเลข7 7 7พวกนี้พวกนี้ก็รู้อยู่ว่ามันเกิดมาเพื่อความสงสัยเพื่อความระแวงมันอยากจะรู้อะไรหมดเลยทั้งโลกเลยอะไรนะแต่ที่ไหนสัจธรรมทุกอย่างเนี่ยพุทธเจ้าเหมือนกันไปเรียนไปแสวงหาข้างนอกสุดท้ายจบไหม
มีไหม
เลข7เนี่ยไปแสวงหา
347 ไม่โ
รองเท้าเปลี่ยนเป็นร้อยคู่เดินเป็นร้อยไมล์หมื่นไมล์รับรองคุณออกไปข้างนอกเนี่ย มันไม่มีสิทธิ์สิ้นสุดเลยสุดท้ายคุณต้องกลับมาเลยนะกลับมาอยู่ตรงปลายลมหายใจกลับมาอยู่ตรงปัจจุบันกลับมาอยู่ในกายดูกายเห็นกายดูเวทนาเห็นเวทนาดูจิตเห็นจิตดูธรรมเห็นนั้นมาเข้าดูเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแหละจนถึงเข้าใจสัจธรรมชีวิตเนี่ยผมมันก็ใช่เหรอเข้าใจเลยขอบคุณรู้เรื่องแล้วจบแล้วใช่ไหมเนี่ยเลข7เนี่ยคือว่าเข้าใจสัจธรรมแล้วเห็นไหม ทำไมพอมาเข้าใจสัจธรรมปุ๊บก็บรรลุธรรมเลยทำไม979ทำไมนั่ง7วัน7คืนทำไมมีโพชฌงค์7ทำไมอะไรๆเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเลข7เนี่ย ความเชื่อนะ บางทีศรัทธานี่เห็นไหมเพลงที่ศรัทธาเนี่ยถ้าแบบว่าเรามีความเชื่อปุ๊บเนี่ยเชื่อไม่ใช่ว่าเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่ออะไรนะเชื่อในตัวเราเองเนี่ยเชื่อกรรมเชื่อการกระทำเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่ออะไรปุ๊บเนี่ยรับรองเราจะไม่กล้าทำเลยไม่กล้าไปฆ่าคนไม่กล้าไปยิงเลยเหมือนกันเหมือนกับ เนี่ยมันสงครามที่เกิดขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็เพราะว่ามันไม่มีกลัวบาปกลัวกรรมไม่อะไรพวกเนี่ยยิ่งไปทำเขาเราจะฆ่าเขาตายทั้งตระกูลทั้งชาติทั้งโคตรทั้งอะไรหมดโอ้โหมันก็ยิ่งเราพูดไปด้วยนะแค่คิดเฉยๆเนี่ยไม่ทันพูดเลยลงมือทำเห็นละโอ้เขาฝ่ายตรงข้ามมันก็ต้องอยากฆ่าเราให้ทั้งโคตรทั้งอันนี้เลยมันก็คือว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดนะ บางทีภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ เซียงเย็นเซียงเป้า อะไรนะจำไม่ได้แต่มาก็ภาษาจีนไม่ได้คุยนานนะ โอเคแล้วอีกอันหนึ่งเมื่อกี้167257 257นี่มีเยอะเอ่ยเยอะเอ่ยไหม อาตมาก็มี257ใช่ไหมแล้วใครแป๊บๆเนี่ย257 257 257เนี่ยคนผม
ไก่
257
ไก่
นะคุณไก่ก็มีใช่ไหม257เนี่ยมีใคร257นี่จะบอก เลขอะไรนะเลขเก็บความลับ
เจ็ดสำหรับไม่อยู่
ไม่ใช่เก็บความลับ เรารู้กันสองคนห้ามบอกใครนะอะไรอย่างเงี้ยทำเราเนี่ยที่ไหนได้รู้กันทั้งโลกแล้ว มันมีออนไลน์รับโทรศัพท์ปุ๊บปิ๊งใครโทรมาเนี่ยดูสิกิ๊กโทรมาแล้วตายเร็วเลยเนี่ยเลข257เนี่ยคือว่าเห็นไหมสองเราสัญญากันว่าห้ามบอกใครนะเรารู้กันสองคนสัญญาใจ พวกนี้จะมีความลับ ความลับที่ไม่เปิดเผย มีกุ๊กมีกิ๊กมีกั๊กมีกึกมีก๋องมีแก๋งมีอะไรมีหมดเลยแต่ไม่รู้นะอาตมามีหรือเปล่า <laughs> บางทีไม่อยากบอกแต่ต้องบอกหมดนะความลับ คือว่าพวกนี้จะมีความลับมีแล้วมีอะไรกันว่ามีปมในใจนะปมในใจเข้าใจปมไหม พวกนี้จะมีปมอะไรสักอย่าง ปมในใจก็คือว่าเหมือนกับว่า มันมีปมอะไรเนี่ยก็แล้วปมในใจมันเลยเขี่ยไม่ออกคายไม่คืนคืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกปมเนี่ยไม่ใช่ใครมามัดเรานะตัวเราเองเนี่ยที่ไปสัญญาไปมัดไว้เองแล้วสุดท้ายคนที่ผูกที่แก้เราเป็นผู้มัดเองผู้แก้เราก็ต้องแก้เองเราต้องคลายเองอะไร โหตอนหลังเนี่ยอาตมาเลยสงสัยมากเลยทำไม สุดท้ายไปเจอรหัสชีวิตนะอ๋อเพราะอันนี้เองเพราะ257นี่เองเป็นปมที่ว่าบางทีมันก็ไม่อยากอธิบายนะเพราะตัวอาตมาก็มีเหมือนกันปมนะ เรารู้กัน2คนก็แล้วกันนะนั่นรู้กัน3คน1 2 3ที่มี257คนนี้ไม่มีไม่รู้นะ หัวเราะ เนี่ยเขายิ้มแล้วเรารู้กันเราไม่บอกใครไง ฮะรู้กัน3คนนะคุณไก่คุณอะไรนะคุณฝนแล้วคุณนั้นนี่ด้วยไหมคุณบอลมีไหมไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องรู้อ่ะ
ผมมีในเลขพศครับ
ในเลขพศ
ครับ
257นะ
สองอันเลย
สองอันเลย บางทีไอ้อะไรนะ257อ่ะมันมีเป็นความลับที่แบบว่ามันไม่อยากจะพูดให้ใครรู้อ่ะมันรู้แต่มันรู้กันสองคนอ่ะนะมันเป็นความที่ว่ามันเป็นน่าอับอายหรือว่าอะไรมันแบบว่า มันบอกไม่ถูกอ่ะแต่มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันจะเป็นเรื่องที่ว่า เรื่องว่า
เรื่องเศร้าในอดีต
เรื่องเศร้าในอดีต <laughs> ได้คนตุ้ยมาคุยด้วยตรงนั้นว่า โอเคเดี๋ยวมีอะไรให้คนตุ้ยสรุปวันนี้อีกหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะได้เลิกกันละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวสรุปทั้งหมดเลย นะครับ
นะ